สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับฟิล์มไฮโดรเจลระดับพรีเมียมนะครับของ OMD Cutting นะครับ ซึ่ง จะมีคุณสมบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ลดแรงกระแทกนะครับ ป้องกันหน้าจอแตกนะครับ สอง ป้องกันการจับตัวของหยดน้ำนะครับ สาม ไม่ทำให้คุณภาพของการแสดงผลของหน้าจอลดลงเลยนะครับ สี่ มีการซ่อมแซมรอยข่วนเล็กๆนะครับ ด้วยตัวเองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังไม่มีผลเกี่ยวกับการสแกนนิ้วหรือว่าสแกนใบหน้าอีกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดนะครับ ของตัวฟิล์มไฮโดรเจลของ OMD Cutting เนี่ยกับ iPhone เจ็ด Plus นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ติดฟิล์มนะครับ เดี๋ยวจะลองติดให้ดูนะครับว่า ฟิล์มชนิดนี้นะครับ ติด ง่ายนะครับ แล้วก็ การป้องกันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบไปทีละส่วนเลยนะครับ โอเค อันดับแรกเลย ก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเค นี่เป็นตัวให้ดูก่อน ครับ แล้วก็ตัวฟิล์มนะครับ หลังจากที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะตรงตามรุ่นนะครับ ตัวนี้ผมเลือกแบบ full นะครับ full frame เลยนะครับ ก็จัดวางตำแหน่งให้ตรงนะครับ จากนั้นกดตรงกลางไปนะครับ เขาก็จะติดตรงกลางไปนะครับ ประมาณนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ จากนั้นเราก็จะยกมุม ขึ้นมานะครับ หักนิดนึงนะครับ แล้วก็ดัน ลูดมานะครับ เอียงนิดนึงตามมุมไปนะครับ ปึ๊บ เสร็จไปหนึ่งด้านนะครับ ก็ลูดให้มันเรียบนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่ง นะครับ ยกขึ้นนิดนึง นะครับ ถ้ามีมีเศษฝุ่นนะครับ มีเศษฝุ่นเล็กๆนี่ก็เก็บเก็บก่อนได้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นพวก ใช้เป็น ตัวเก็บฝุ่นก็ได้นะครับ จะมาเก็บฝุ่นเล็กๆก่อน ครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับ คร่าวๆกันนะครับ จากนั้น เราก็ ไล่ลงมาเหมือนเดิมเลยครับ ช้าๆนะครับ ติดไม่ได้ยากเลยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ นะก็ ตัวนี้เต็มขอบนะครับ ตัวขอบนี่ถ้าวางไม่ตรงก็อาจจะมีผลนิดนิดหน่อยนะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นฟองแต่ว่าไม่ต้องกังวลครับ ฟองพวกนี้จะหายไปหายไปในภาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อ่า ครับ ออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มาไล่ นะครับนี่เก็บงาน นะ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูรอยนะครับ รอยตรงนี้นะครับ จะหายไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งตรงนี้เราเรียกกันว่า hydrogel line นะครับ นะฮะอันนี้คือติดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนเลย คือตัวนี้ หลังจากติดแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกว่าแบบมันก็ ลื่นนะครับตัวนี้เป็นชนิดแบบฟิล์มใส นะครับ ให้ความรู้สึกรู้เลยว่ามันมันลื่น นะฮะแล้วก็ ใช้งานได้ดูดีอ่ะคือแบบเรียบ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวดู การ ทำงานนะครับ อันนี้เราจะมาลองหยดน้ำนะครับ ลองหยดน้ำดูอ่า ปิดหน้าจอกัน นะครับ มันมีการป้องกันการจับตัวของหยดน้ำนะครับเห็นไหมครับ อ่าคือหยดน้ำเนี่ยมันจะไม่จับตัว นะครับถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย เราก็แค่สะบัดสะบัดออก นะครับ ก็ ออกแล้วนะครับหรือสังเกตง่ายๆถ้าเราเอากระดาษทิชชู่นะครับ นะฮะอย่างหยดน้ำอย่างเงี้ย เป็นหยดเอากระดาษทิชชู่ปุ๊บ ค่อยขึ้นมาเลย นะครับ ครับนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบโดยการ ดูว่ามันลดแรงกระแทกได้จริงไหมนะครับ จะให้ดูนะครับ ก็ปิดหน้าจอก่อนนะครับ เราจะใช้เป็นค้อนนะครับซึ่งจริงๆก็อาจจะ อาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบว่า ใช้ค้อนทดสอบนะครับแต่ว่าเราจะให้ดูว่าถ้าเป็นฟิล์มหรือเป็นถ้าเป็นหน้าจอปกติเนี่ยมันอาจจะแตกไปแล้วก็ได้นะครับ เราจะดูกันนะครับนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูนะครับ ทัชสกรีนได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูตัวฟิล์มนะครับว่ามันจะเป็นรอยยังไงนะครับ ฟิล์มนะครับมันก็จะเป็นรอยนิดๆนะครับแล้วก็เช็ดออกได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับ ให้ดูกันจะๆนะครับ ห้องห้องนะครับ ระดับความแรงนี่ไม่ธรรมดานะครับบอกก่อน ก็เท่าเอานิ้วไปลองก็แตกครับนิ้วแตกนะครับ ไม่ใช่หน้าจอแตกนะครับ นี่นะครับน้องปื้มก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสแกนได้อยู่ตามปกตินะครับ โอเคนะครับฟิล์มไฮโดรเจลของ OMD Cutting นะครับเราคัดมาเป็นระดับพรีเมียมเลยนะครับซึ่งคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันจะมีมากกว่าฟิล์มไฮโดรเจลตามท้องตลาดทั่วไปนะครับซึ่ง อาจจะราคาสูงสักนิดนึงแต่ว่า รับรองครับว่าใช้แล้วคุ้มแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ OMD Cutting ครับ